ในอัปเดตใหม่เนี่ยมันมีตัวละครไม่ใช่ตัวละคร มันมีระบบของการลดราคาของ Tier 4มาให้นะครับ แล้วก็หลายคนประสบปัญหาว่าไม่รู้จะเลือกตัวอะไร เอาจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับ เดี๋ยวจะมาช่วยแนะนำแล้วกันว่ามีตัวไหนน่าเลือกบ้าง เผื่อใครไม่เข้าใจเนี่ย วิธีการแรกที่ผมแนะนำให้คุณทำนะครับ ก็คืออ่าน อันแรกนะครับ มันจะลดราคา 40%แล้วถ้าเกิดเรามี tier 4เยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะลดราคาได้สูงสุดถึง 5 ตัวนะครับ แต่ว่าตัวแรกเนี่ยมันจะลดเยอะสุดคือ 40%แต่ตัวที่ 2 ถึงตัวที่ 5 เนี่ยมันจะลดราคาแค่ 25%เท่านั้น แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ลดนะครับ และตัวละครที่เราสามารถเลือกได้เนี่ยจะเป็นตัวละคร Native Tier 1 เท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถเลือกตัวละคร Native Tier 2 ได้หรือ Native Tier 3 ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jean Grey Doctor Strange Beta Ray Bill Gladiator Cable Odin อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องเป็น Native Tier 1 เท่านั้น ไม่จำเป็นว่าต้องเป็น Native Tier 1 เท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกันว่าจะเป็นตัวเติมหรือตัวฟรี ถ้าเกิดเรามีตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเลเวล70เลเวล80 เราสามารถกดเลือกได้นะครับ แล้วเมื่อเราเลือกเนี่ยมันจะลดราคาของทั้งการอัพเกียร์ทั้งการกดขึ้น tier 3นะครับ เอ้ยกดขึ้น tier 4นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเหมือนการช่วยประหยัดเป็นเหมือน tier 4เวอร์ชันลดราคานะครับผม ก็ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยว่ามีตัวไหนที่ผมแนะนำให้ขึ้นบ้าง ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีตัวละครเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ยังไม่มีตัวละครไหนใน list นี้ที่ผมจะพูดออกมาเนี่ยก็อาจจะลองพิจารณาดูว่าเอ้ยตัวนี้เราจะได้ใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดปั้นมาแล้วไม่ได้ใช้มันก็ไม่ควรขึ้นนะมันก็เสียของกันถึงแม้ว่ามันจะลดราคาก็เถอะนะครับ โอเค ไปดูกันเลย ตัวแรกนะครับ Magneto ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครปลดแพ็ก Jean Grey แล้วแล้วยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับ ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวละครนี้เนี่ยเป็น meta อยู่ในปัจจุบันนะ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะยังเป็น meta ไปอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ ตัวละครมันมีเงื่อนไขเฉพาะใน ABX ABL นะครับ รวมกัน 3 วันเลยนะครับ ไม่นับวันฟรี ถ้าเกิดนับวันฟรีอีกก็อีก 1 วันนะครับผม แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นไม่ได้ยากนะครับ เล่นสนุก สามารถเล่นได้ในทั้ง World Boss Legend Dormammu เนี่ยสบายๆเลยนะครับ แถมในการลงบอสแข่งเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปอีกนะ เพราะมันมีตัวของตีมนุษย์แรงขึ้น 80%นะครับ เอาง่ายๆก็คือเป็นตัวละครสาย PVE ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ สามารถใช้เคลียร์ตัวของ Dimension Rift ก็ได้ ถือว่าเป็นตัวที่เคลียร์ไวใช้ได้เลยนะครับ Dispatch อะไรเงี้ย คือเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับ แต่เพียงแต่ว่าต้องมียูนิฟอร์มเทศกาลนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็ไม่ควรขึ้น แต่ถ้าเกิดมีแล้วยังไม่ได้ขึ้น tier 4เนี่ย ก็เป็นตัวที่ควรมีติด ID เลยนะครับ เพราะว่ายังไงก็ได้ใช้งานแน่นอน เชื่อผมนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใส่ม่วงหลอมให้เนี่ย จะยิ่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับ ตัวละครมันเป็นตัวละครที่ใส่ม่วงหลอมและเก่งกว่าม่วงธรรมดาแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวของ Rogue นะครับ Rogue เนี่ยก็เป็นยูนิฟอร์มเทศกาลเหมือนกัน แต่ว่าเป็นยูนิฟอร์มเติม ถ้าเกิดใครซื้อ Rogue มาแล้วยังไม่ได้ขึ้นเนี่ยก็ ลองพิจารณาดูว่ามันสมควรแก่การขึ้น tier 4ไหมนะครับ ตัวละครมันเนี่ยเป็นตัวละครอเนกประสงค์เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่า ABL จะลงได้แค่วันเดียว แต่ว่านอกเหนือจาก ABL เนี่ย World Boss Legend กับดองมูเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ แถม World Boss Legend เนี่ยมันมีเงื่อนไขเฉพาะทาง แล้วก็มีด่านให้ลงเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ผมใช้ฟาร์ม Dimension Rift อยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ลงไวสุดแล้วใน ID ผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแมกนิโตนะ มันเป็นตัวละครที่สามารถลงได้หลากหลายมากๆ เพียงแต่ว่าโลกเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้สุดสักโหมด เพียงแต่ว่างานมันมีให้ทำค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ABL นะครับ ABX ก็พอลงได้ แต่ว่า ABL เนี่ยจะเด่นกว่า เพราะว่ามันมีเงื่อนไขเฉพาะนะครับ ลงบอสเนี่ยก็มีเงื่อนไขเยอะ ดอมมูก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับ เป็นแบบ top 3ดอมมูในสายเขียวเลยนะครับผม แล้วก็ฟาร์ม Dimension Rift กับ Dispatch ไวมากๆนะครับ ก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็น่าจะได้ใช้แน่นอนนะครับ แถมได้ใช้ในหลากหลาย game mode ด้วย เป็นตัวละครที่คุ้มมากๆสำหรับสาย PVE อีกหนึ่งตัวนะครับ จริงๆผมจะข้าม Mystique ไปแล้วแต่ว่า พูดหน่อยละกัน เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนกำลังลังเลอยู่ว่าจะขึ้น Mystique ดีไหม Mystique เนี่ยตามที่ผมรีวิวไปในคลิป tier 4นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ คลิปนั้นยอดวิวค่อนข้างน้อย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่ได้ดู ตัวของ Mystique เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งในดอมมูนะครับ ไม่ค่อยเก่งในบอลลีเจนนะครับ ตัวมันค่อนข้างเล่นยาก ไม่ได้ยากหรอก มันน่ารำคาญนะครับ แต่ตัวละครมันเป็น meta ABX 1 วันนะครับ ซึ่งเป็นตัว tier 4ตัวเดียวในเงื่อนไขนั้นนะครับ นั่นก็คือวันของวายไลท์สายสีเขียวนะครับ ตัวละครมันมีงานแค่นั้นจริงๆเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครต้องการหาตัวละคร ABX สำหรับวันนั้นเนี่ย Mystique ก็น่าจะเป็น option เดียวนะครับ แถมตัวละครมันก็สามารถ sup ได้ด้วย ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมี game mode ที่จะต้องใช้ tier 4เท่านั้นเนี่ย Mystique จะเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากๆนะครับ มากกว่าตอนนี้อีก แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันก็ เอาจริงลงบอสกับดอมมูมันก็ไม่ได้แย่แหละ เพียงแค่มันมีตัวอื่นที่ดีกว่า แต่ว่าหลักๆ งานของมันตอนนี้เนี่ยคือต้อง มีแค่ ABX เท่านั้นจริงๆนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังพิจารณาปั้นนางอยู่นะ เพราะว่านางก็ดูเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ดูจะเป็นแบบ ตัวที่น่าปั้นในแบบในไม่กี่ option ที่พวกแกมีกันอยู่อะ Mystique ถ้าเกิดเน้น ABX เนี่ยก็ปั้นได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสคะแนน ABX ขนาดนั้นนะครับ ใช้ Green Goblin ก็ยัง เล่นได้อยู่คะแนนมันบวกจาก Green Goblin ไปประมาณ 3-4 ล้านนะครับ ประมาณนั้น ก็ถ้าเกิดเราอยากได้คะแนนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย Mystique เป็นหนึ่งในตัวที่น่าปั้นมากๆนะครับ พูดถึง ABX นะครับ จะไม่พูดถึงตัวละครนี้ได้ไง ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมเชื่อว่าหลายคนมี แล้วก็หลายคนก็ไม่มี คือตัวละครมันเก่งมากๆนะครับ ผมจะย้ำอีกรอบหนึ่งมันเก่งมากๆ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบดีไซน์ของมัน Doc Ock เนี่ยลง ABL ได้ 2 วันนะครับ ลง ABX ได้ 1 วันนะครับ ไม่นับวันทรี เป็นตัวละครที่เก่งเล่นสนุกนะครับ แถมมีประโยชน์ ในดอมมูเนี่ยอาจจะไม่ได้peak ขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังลงได้ดีมากๆนะครับ อารมณ์เหมือนแมกนิโต ส่วนWorld Boss Legend เนี่ยก็ลงได้เยอะมากๆนะครับ มีเงื่อนไขเฉพาะนะครับ แบบวายร้ายมนุษย์อะไรเงี้ย หรือว่าcombat มนุษย์ มีเยอะแยะนะครับผม Doc Ock ก็เป็นหนึ่งในตัวที่แบบอเนกประสงค์มากๆนะครับ เพียงแต่ว่า นั่นแหละตัวละครมันดีไซน์ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้นางในบอลลิเจนกับดอมมูเนี่ยก็ยังมี ABX ที่ให้ใช้ได้เรื่อยๆนะ มันก็ยังเป็น meta อยู่นะครับ แถมมันยังมีตัวของ Team Up Collection มา buff damage ของตัวละครมันอีกนะ ผมเลยคิดว่าตัวละครนี้เนี่ยในฐานะของ w i l i สายสีแดงเนี่ยน่าจะยังอยู่ยาวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีตัวละครที่ชื่อว่า Kingpin หรือ Apocalypse ที่ได้ tier 4เนี่ย Doc Ock ก็น่าจะยังอยู่ยาวเลยนะครับ ถึงแม้ Apocalypse ได้ tier 4เนี่ย มันยัง อยู่ใน category ของสายสีแดงวายไลน์มนุษย์ก็ยังมี ABL ให้ลง 1 วันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว Doc Ock เนี่ยปั้นมายังไงก็ได้ใช้แน่นอน ถ้าเกิด คุณยังไม่มี Doc Ock นะครับ ผมแนะนำให้ขึ้นเป็นตัวแรก ๆ เลย มันเป็นตัวละครฟรีด้วยแถมไม่ต้องใช้ยูนิฟอร์มเทศกาลนะครับ เป็นตัวละครที่ ควรมีติดทุก ID จริงๆ พูดอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวละครมันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่ามันต้องเล่นเกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับผม มิสติกเหมือนกันมิสติกเนี่ยก็ต้องเล่นเกียร์ม่วงเท่านั้นนะครับ ต่อมาจริงๆผมไม่ค่อยอยากพูดตัวนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครซื้อยูนิฟอร์มมาแล้วเนี่ยต้องขึ้น tier 4ไปอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มียูนิฟอร์มและยังไม่ได้ขึ้น tier 4คุณรออะไรอยู่นะครับ เหมือนแมกนิโตเลย ตัวละครนี้เนี่ยพูดตามตรงนะผมไม่ค่อยประทับใจนางในบอลลิเจนกับดอมามูในตอนที่ใส่เกียร์ม่วงอะนะ แต่ ABX ABL เนี่ย ข้ามไม่ได้จริงๆนะครับ ABX ABL มีเงื่อนไขให้ใช้เยอะมาก คือแกกด skill มั่วๆก็ได้คะแนนเยอะนะครับ ตัวละครมันไม่ได้เล่นยากเลยนะครับ แค่ ABL เนี่ยเราต้องมี trick ในการเก็บลูกบอลนิดหน่อย แต่ว่า ABX เนี่ยง่ายมากๆนะครับ กดมั่วๆก็ 15-16 ล้านแล้ว ถ้าเกิดแกเล่นเป็นๆหน่อยใส่ม่วงหลอม 18 ล้านสบายๆนะครับ อันนี้ยังไม่นับในเรื่องของการเล่นยูนิฟอร์มเก่านะ ถ้าเกิดใครใครเล่นยูนิฟอร์มเก่าช่ำๆเนี่ย 19-20 ล้านนะครับ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ ลูน่าเนี่ย มันสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันพอได้ในดอมมูกับบอลลิเจนนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เป็นเกียร์ม่วงอะนะ แต่ ABX ABL นะครับลูน่าคือเป็น ผมให้อันดับหนึ่งนะครับ คืออันดับหนึ่งในที่นี้เนี่ยมันมีตัวละครที่สามารถทำคะแนนได้ตันทำคะแนนได้สูงมากๆ แต่ลูน่านอกจากจะทำคะแนนได้ตันทำคะแนนได้สูงแล้วนะครับ มันยังมีเงื่อนไขให้ใช้เยอะมากๆ ผมเลยคิดว่ามันจำเป็นมากๆ แล้วมันจะช่วยทำให้คุณได้ของรางวัลหรือว่าได้แบบ คะแนนต่อ week มากขึ้นนะครับเผื่อคุณอยากจะแบบสมัครเข้ากิลด์สยามอะไรอย่างเงี้ยก็ลูน่าเป็นตัวละครต่อมาคือตัวของ Ghost Rider Ghost Rider เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้ศักยภาพของ Ghost Rider อยู่แล้วนะครับ ตัวมันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในดอมามูแล้วนะครับสำหรับผมตอนนี้ เก่งกว่าจีนอีกนะ ผมคิดว่าเก่งกว่าจีนอีกนะครับ แต่ว่าจีนมันอาจจะเล่นง่ายกว่านิดนึง เพราะว่า Ghost Rider มันต้องแบบ delay ค่อนข้างเยอะ น่ารำคาญนะครับ Ghost Rider เนี่ยเป็นตัวที่ลงดอมามูได้แรงมากๆนะครับบอลลิเจนก็ถือว่าแรงมากๆ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ABX ABL ในตอนนี้เนี่ยน่าเสียดาย Ghost Rider เป็น meta เพียงแค่วันเดียวนะครับ นั่นก็คือ ABX วันของสากลฮีโร่นะครับ Beta Review เนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ไปลองมาแล้วABL เนี่ย มันพอใช้ได้พอใช้ได้นะครับ แต่ว่า มีตัวที่เรียกว่าโลกิอยู่ เพราะฉะนั้น Ghost Rider เนี่ยก็หมดสิทธิ์ไปนะครับ Ghost Rider เนี่ยเหมือนกับตัวของ Doc Ock เลยนะครับ มันมีตัวของ Team Up Collection มา buff ให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นไปอีก แถมถ้าเกิดใครมี Artifact เนี่ยสามารถเอาไปใช้ในตัวของ Outer World Battle ก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่เป็นเกียร์ม่วงเกียร์ธาตุเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าแบบ เอาไปเล่นแบบเป็นแบบ suicidal character นะครับ เอาไปแบบระเบิดฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่อเนกประสงค์มากๆนะครับ ลงได้ ทั้ง PVP และ PVE เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลง PVP เนี่ยต้องมี Artifact นะครับ ย้ำว่าต้องมี Artifact ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวละครมันเก่งขนาดไหนนะครับ ต่อมาเป็นตัวที่ค่อนข้าง controversial นิดนึง หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับกัปตันมาเวลเยอะมาก แต่ผมมองว่ามันไม่เก่งนะครับ ลงบอสมันไม่สุด ดอมมูก็ไม่สุดนะครับ ขนาดผมใส่เกียร์ม่วงวิลเลียนผมยังรู้สึกว่าตัวละครมันไม่สุดเลย แต่ว่ามันมีเงื่อนไขใน ABX นะครับ วันของสากลฮีโร่หญิง ซึ่งเอาจริงๆในระดับ tier 4นะครับ ถ้าเกิดใส่ม่วงวิลเลียนเนี่ย มันห่างจากวันด้าแค่ 2 ล้านเองนะครับ เพราะฉะนั้นความน่าปั้นมันก็จะเหลือน้อยมากๆ แต่ถ้าเกิดจีนเกรย์คุณใส่เป็นเกียร์ PVP นะครับ ความน่าปั้นของกัปตันมาเวลมันจะทวีคูณ เพราะว่าถ้าเกิดจีนเกรย์คุณใส่เกียร์ PVP เนี่ย มันจะไม่สามารถลง ABL เงื่อนไขผู้หญิงสากลได้นะครับ คะแนนมันจะหายไปแบบ 6-7 ล้านเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจีนเกรย์คุณใส่เป็นเกียร์ม่วงเนี่ยกัปตันมาเวลก็จะไม่น่าทำแต่ถ้าเกิดจีนเกรย์คุณใส่เป็น PVP เนี่ยเป็นเกียร์ PVP เกียร์โลภเกียร์เหลืองเกียร์ไข่เกียร์อะไรก็ได้เนี่ยกัปตันมาเวลมันจะได้ใช้ 2 วันนะครับ อันนี้คือน่าปั้นแหละที่ผมปั้นกัปตันมาเวลมาเนี่ยเพราะว่าจีนเกรย์ผมใส่เป็นเกียร์ PVP เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจีนเกรย์คุณไม่ได้จะเอาไปเล่น PVP จริงจังขนาดนั้นเนี่ยกัปตันมาเวลข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะ ตัวละครมันเหมือนมันเป็นทางผ่านรอให้วันได้ tier 4เฉยๆนะครับ ต่อมาอันนี้ลูกรักผมนะครับ จริงๆปั้นไปถึง rank 5แล้วแต่ว่าโดนตบลงมา rank 6นะครับ rank 7แล้วตอนนี้ โลกิเป็นตัวละครที่เก่งมากๆใน ABX ABL นะครับ ยอมรับว่ามันกากไม่เก่งในบอลลิเจนกับดองมู แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะลงไม่ได้ ดอมมูเนี่ย ยอมรับว่าไม่เก่งจริง แต่บอลลิเจนอะ ไม่เก่งแต่มันยังลงได้โอเคนึกออกปะแต่โหมดที่มันจะเด่นจริงๆ ก็คือ ABX ABL นะครับ ABX ABL เนี่ยโลกิมันเด่นมาก แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยกับ ความที่มันเล่นยากมากนะครับ ตัวละครมันเล่นยากที่สุดในเกมนะครับ มันต้องเป็น perfect run จริงๆ ต้องเป็นเล่นแบบให้ได้ให้ perfect ทุก loop ทุก combo รวบมอนต้องสวยไม่สวย รีใหม่ บอสเดินติดขอบ รีใหม่ skill บอส รวบไม่ติด รีใหม่ skill พลาด รีใหม่ skill 2ไม่ติด รีใหม่ เป็นตัวละครที่เล่นยากมาก แต่ก็เก่งมากๆ เช่นเดียวกัน ตัวละครมันสามารถเล่นได้ถึงแบบ 15-16 ล้านนะครับใน ABL 18 ล้านใน ABX นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างเยอะนะครับ มีเงื่อนไขเยอะมากๆ เป็น meta 2 วันติดกันเลยนะ คือวันของไวไลท์เอเลียนกับวันของผู้ชายฮีโร่นะครับ สามารถเล่นได้แบบชิวๆเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียที่แบบทุกคนน่าจะ ไม่ใช่ทุกคนน่าจะต้องรู้ ทุกคนควรจะรู้ไว้นะครับ โลกิเกียร์ม่วงวิลเลียนกับเกียร์ม่วงไมตี้เนี่ยมันมีความห่างชั้นที่ มหาศาลมากๆนะครับคะแนนเนี่ยห่างกันประมาณ 3 ล้านเลยนะครับเกียร์ม่วงวิลเลียนเนี่ยเกียร์มันจะติดทุก combo เลยนะครับจะเล่นง่ายมากๆแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์ม่วง Mighty เนี่ยเกียร์มันจะติดบ้างไม่ติดบ้าง เพราะฉะนั้นจะทำให้คะแนนเนี่ย drop ไปเยอะมากนะครับ อันนี้คือข้อเสียของโลกิที่แบบหนักหนาสาหัสมากๆแต่ถ้าเกิดคุณมีเกียร์ม่วงวิลเลียนเนี่ยก็สบายๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีแค่เกียร์ม่วงระดับ Mighty เนี่ยโลกิจะเป็น อะไรที่น่ารำคาญมากๆนะครับเพราะว่านอกจากที่ตัวละครมันจะเล่นยากมันต้องรวบมอนแล้ว แต่เกียร์มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างนี้อีกนะครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวละครที่เก่งแต่มัน demand เยอะมากๆนะครับ ต่อมาตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับนั่นคือตัวของ Spider-Man Miles Morales นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหา tier 4ตัวแรกๆมากๆเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าลงดอมังมูได้ดีที่สุดแล้วในสายสีเขียวนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งม่วงทั้งธาตุทั้ง one time นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับการหัดไต่บอล legend ชั้นแรกๆ หรือว่าใครที่กำลังหาตัวละครมาไต่บอล legend เนี่ย Spider-Man Miles Morales เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับมีประโยชน์มากๆ คือแน่นอนว่ามันกากใน ABX ABL ไม่มีเงื่อนไขให้ลง แต่ว่าถ้าเกิดไม่นับ ABX ABL เนี่ยดอมมูกับ World Boss Legend มันเป็นตัวละครที่โหดแล้วก็ได้ใช้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะสำหรับทุกคน แต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตัวละครไต่บอส legend นะครับ ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณเป็นสายตีบอสชอบลงบอส legend เนี่ยแล้วคุณไม่มี Miles Morales นะครับคุณอย่า บอกว่าตัวเองเป็นสายตีบอสเพราะว่าตัวละครนี้แหละคือตัวละครตีบอสที่แท้จริง นะครับ ตัวต่อมาผมลืมพูดไปได้ไงเนี่ยตัวของ Spider-Gwen นะครับ Spider-Gwen เนี่ยถ้าเกิดมีลูน่าก็ข้ามได้ ถ้าเกิดใครเป็นสายฟรีหรือไม่ทันยูนิฟอร์มเทศกาลเนี่ย Spider-Gwen สามารถเอามาใช้ได้ แก้ขัดแล้วกันใน ABL นะครับ คือคะแนนมันแน่นอนว่ามันห่างกันแบบ 6-7 ล้านนะครับห่างกันเยอะมาก แต่ว่ามันยังพอเล่นได้ Spider-Gwen เนี่ย peak ๆมันก็ประมาณแบบ 9 8 ล้าน 9 ล้าน 7 ล้านอะไรเงี้ยแล้วแต่ ID เรานะครับ แล้วก็ตัวละครมันยังสามารถลง PVP ได้อีกนะครับ มีทั้ง skill Counter Attack แล้วก็มี Artifact ที่ ค่อนข้าง support นางใน PVP นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอเนกประสงค์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดมีลูน่าแล้วก็ข้ามได้ มี Spider-Man ก็ข้ามได้นะครับ คือเป็นตัวละครเหมือน เป็นตัวละครที่เอามาแก้ขัด ถ้าเกิดแกไม่มีลูน่าหรือว่าแกเป็นสายฟรีอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ลองตัดสินใจดูแล้วกันว่ามีตัวละครไหนบ้างที่เรายังไม่มีแล้วก็น่าซื้อบ้างนะครับ ส่วนตัวละครที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนี้เนี่ยถามว่ามันน่าขึ้นไหมมัน ไม่ได้น่าขึ้นขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดแกชอบแกก็ขึ้นได้ อย่างแบบ Storm เนี่ยก็ตก meta ไปแล้วนะครับ Iron Man Moon Knight Ant-Man Gamora ก็ไม่ได้แบบน่าปั้นขนาดนั้น Black Bolt ตัวละครมันก็เก่าไปแล้วนะครับทอนี่โอ้โห ไม่ต้องพูดนะครับ ตกยุค Star Lord ก็ไม่น่าปั้นแล้ว Spider-Man ก็ตก meta PVP ไปแล้ว Charon นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย Carnage เนี่ยมันก็เฉพาะทางต้องเป็นสาย PVP จริงๆ ถึงจะปั้นนะครับ Hela นี่ก็ต้องเป็นแบบ hardcore PVP จริงๆถึงจะปั้นนะครับ Cyclops นี่ถ้าเกิดอยากเอาฮาหน่อยก็ปั้นได้นะครับ อย่างน้อยก็จะมีคนมากดหัวใจให้ใน Facebook ถ้าเกิดแกเอาไปโพสต์ว่าอุ้ยปั้น Cyclops แล้ว เป็น tier 4ตัวแรกของ ID ก็อาจจะโดนด่าพ่อได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ นั่นแหละประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ารีวิว tier 4 Gladiator